ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับผม นะครับวันนี้ก็ จะมารายงานสภาพอากาศนะครับแถวจังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับผม รายงานสภาพอากาศอำเภอเมืองหนองคายนะฝนตกระดับ 3 มี ฟ้าคะนองนะรายงานโดย Hotel Sierra 4 Victor Golf Charlie สมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนั่นเองครับ 145.6625 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับผมรายงานแบบ สภาพฝนตกนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะครับ ก็มาเสนอมาออกอากาศทางรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเอง แล้วก็ช่องความถี่ repeater ในโซน นะฮะ แถว จังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับผมสักครู่ นะฮะ repeater จังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นนครพนมนั่นเองนะครับผมช่อง repeater อันนี้พอสังเขปก็อยากติดตามก็ติดตามตาม เรื่องสาระน่ารู้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้นะครับผมสาระน่ารู้ นะครับเกี่ยวกับ repeater นะครับ repeater ทั่วประเทศนะครับผมนะฮะ ก็คลื่นความถี่นะฮะ บางจังหวัดก็ใส่โทนบางจังหวัดไม่ใส่โทนนะครับผม นะฮะยังไงก็ หาข้อมูลเอาก็แล้วกันนะครับผม บางจังหวัดก็ไม่ใส่โทนบางครั้งก็ใส่โทนอันนี้ก็เอาโทนออกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมนะฮะ อ่ะเรามาดู คลิปกันแล้วกันนะครับผมคลิป ที่ฝนตกนะครับที่จังหวัดหนองคายฝนตกระดับ 3มีฟ้าคะนองนะครับผมรายงานโดย Hotel Sierra 4 Victor Golf Charlie สมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับเราไปดูคลิปบรรยากาศนะเล็กๆน้อยๆเอามาฝากนะครับผมนะเอามาฝากครับ เชิญเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ คลิปเล็กๆน้อยๆเอามาฝากนะครับผมนี่ฝนตกนะครับผมหน้าบ้านคงจะเป็นหน้าบ้านของ Hotel Sierra 4 Victor Golf Charlie นะครับสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับผม 145.6625 เมกะเฮิรตซ์นั่นเอง นะครับภาพบรรยากาศนี้เราก็หมายเห็นแบบพอสังเขปนะครับ ฝนตกนะครับฟ้าคะนองนะครับผมนะก็รายงานเป็นระยะระยะนะครับผมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานที่จริงนะครับผมที่จังหวัด หนองคายเราก็ return ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม นี่ภาพบรรยากาศฝนตกนะครับผมนะฮะ ตกหนักด้วยมีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับคนที่มีเสาอากาศสูงๆนะครับผมคนที่มีการเสาอากาศสูงๆนี่น่ากลัวนะครับผม นะฮะ ทางกสทช.ให้60เมตรก็ไม่ยอมตั้ง60เมตรครับชอบตั้ง6เมตรมั่ง6เมตรมั่ง20เมตรมั่งอะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะ <laughs> นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็หยุดไว้ตรงแค่นี้ก่อนนะครับผม เนี่ยก็อย่างนี้เองนะครับ สภาพ อากาศนะครับผมนะฮะที่ อำเภอเมืองหนองคายนะครับ ทำคลิปสั้นๆบรรยากาศให้ดูนะครับ ไม่เบื่อนะครับผมฝนตกนิดๆหน่อยๆเหตุการณ์จริงนะครับแบบธรรมชาติเลยนะครับผม นะแบบธรรมชาติเลยนะครับ ก็เพื่อนสมาชิกนะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับ repeater จังหวัดหนองคายนะครับมีเพื่อนสมาชิก standby อยู่นะครับผม นะครับ ก็ชื่อสถานีก็ Echo 24 Charlie Papa repeater จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับ 145.6625 นะครับผมโทน600นะครับ จังหวัดหนองคายนี้เขา standby อยู่ไม่ว่าจะเป็น Hotel Sierra 4 Oscar Whiskey Alpha นะครับอยู่ที่นู่นนะครับสังคมนะครับ แล้วก็ Hotel Sierra 3 Golf Hotel Delta อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ Hotel Sierra 4 Charlie Delta อันนี้ก็อยู่หมูหม่นนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็ศรีเชียงใหม่นะครับ Hotel Echo 25 Sierra November Whiskey แล้วก็ Hotel Sierra 4 Victor Golf Charlie นะครับ แล้วก็ Hotel Sierra 6 Bravo Juliet Kilo แถวรัตนวาปีนะครับ Hotel Echo 27 Charlie Echo Victor นั่นเอง ก็อีกหลายๆท่านนะครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็น Hotel Sierra Zero Yankee Uniform India นะครับ อีกหลายๆท่านนะครับผมที่ standby อยู่ช่อง repeater จังหวัดหนองคายนะครับผม นะฮะเราก็ รอรับเพื่อนสมาชิกที่ผ่านไปมานะครับที่ผ่านไปมา นั่นเองนะครับผมนะฮะที่ขึ้นความถี่แล้วก็รอรับนะครับแนะนำเส้นทางหรือว่าทักทายกันนะครับผม ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ ก็ Echo Link อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี Echo 2 5 Mike Delta 1457750 เมกะเฮิรตซ์ไม่มีโทน นะครับผมนะควบคุมดูแลโดย Hotel Sierra 3 Golf Hotel Delta Support ดูแลโดย Hotel Sierra 7 Sierra Sierra November นะครับห้องตานี and QH ไฟนั่นเองนะครับก็รอรับอยู่นะครับผมช่องนี้แล้วก็ช่องตรงนะครับอำเภอบ้านผือ 144925 นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับ 144.925 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ช่องตรงอำเภอบ้านผือนะครับผมนะฮะเรามาดู ช่อง repeater นะครับจังหวัด หนองคาย ครับจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครพนม เราดูได้เลยนะครับผม ในจุดนี้นะครับ เชิญรับชม ได้เลยนะครับผมนะฮะ พอสังเขปนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนสมาชิกได้รู้นะครับผมนี่ครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม Hotel Sierra 4 Alpha November นะครับ 145.6625 นะครับ ความถี่รับนะครับความถี่ส่งก็ 145.0625 นะครับผมนี่นะครับแล้วจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ Hotel Sierra 4 Alpha Bravo นะครับ 145.7125 นะครับนี่ความถี่รับความถี่ส่งก็ 145.1125 นะครับผม นะต้องเข้าใจตามนี้นะครับอ่านดูกันแล้วกันนะครับอุดรธานีก็ Hotel Sierra 4 Alpha Uniform นะครับผม 145.6750 เมกะเฮิรตซ์นะครับความถี่ส่งนะความถี่รับก็ 145.0750 เมกะเฮิรตซ์นะครับนี่แล้วก็กาฬสินธุ์ขอนแก่นนครพนมดูกันแล้วกันนะครับผมคลื่นความถี่นี้ไม่มีโทนนะ จังหวัดหนองคายไม่มีโทนนะครับ แล้วก็หนองบัวลำพูไม่มีโทนครับ อุดรธานีก็ไม่มีโทนนะครับผมนะเข้าได้สบายๆเลยนะครับผม นะฮะแต่ยังไงแล้วสะดวกช่องไหนไปช่องนั้นนะครับผมแล้วก็ repeater Echolink อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีก็1457750เมกะเฮิรตซ์ไม่มีโทนเช่นกันนะครับ นะฮะก็ทักทายมาได้ครับผม ควบคุมดูแลโดย Hotel Sierra Golf Hotel Delta นั่นเองนะครับผม Echo to Five Mike Delta 1457750เมกะเฮิรตซ์อ่ะ พอดูพอสังเขปนะครับผมนะรายละเอียดหรือว่าหลายๆจังหวัดนะครับผมก็ติดตาม เรื่องสาระน่ารู้นะครับผมในเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com หรือว่าบ้านผือทีวีนิว .com ภาษาไทยเขียนที่ Google ได้เลยนะครับ ว่าไปนะครับผม นะพอสังเขปนะครับพอสังเขปก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะฮะ ก็ข่าวคืบหน้าหรือว่ารายงานจากเรื่องการฝนฟ้านะครับอย่ารายงานมาเพื่อให้ทราบถ้ามีคลิปดีๆเด่นๆนะครับคลิปปังๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็จะเอามาออกอากาศทางรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมดำเนินรายการโดยคุณสวัสดิ์ นะครับเครือพิมายหรือว่า Hotel Sierra Golf Hotel Delta นั่นเองสมาชิก repeater จังหวัดหนองคายนะครับและ เจ้าของสถานี Echo Link อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี Echo to Five Mike Delta 1457750เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมประสานงานให้มั่นคง นะครับผมเรารวมพลังนะครับ repeater จังหวัดหนองคายนะครับร่วมกับ ทาง Echo Link อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็ประสาน นะครับกับเกี่ยวกับ สงกรานต์นะครับ หรือว่างานกิจการอื่นๆนะครับผมนะยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับครับขอฝากไปด้วย ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจใจเอนะครับ จำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับผมแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผืนนะครับศูนย์รวมแคนตัสที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ห้อง เสื้อวราพรตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนั่นเองครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะสวัสดี ปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคิดสิ่งใดขอความมุ่งมั่นปรารถนาคิดแต่สิ่งดีๆนะครับผมเงินทองหลั่งมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาไม่ขาดสายไหลเข้าสู่กระเป๋าเงินท่านให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ครับผม ก็อวยพรให้ Hotel Sierra 4 Oscar Whiskey Alpha Hotel Sierra 4 Charlie Delta Echo 27 Charlie Echo Victor แล้วก็ Hotel Sierra 4 Victor Golf Charlie Hotel Sierra 6 Bravo Juliet Kilo นะครับผม แล้วก็ Echo 25 Sierra November Whiskey นะครับท่าน Hotel Sierra 4 Mike Bravo Victor Victor ด้วยนะครับผม แล้วอีกหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ repeater จังหวัดหนองคาย นะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกทั่วประเทศเลยนะครับผม หมดเวลาลงนะครับ ครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดิ์เครือพิมายหรือว่า Hotel Sierra 3 Golf Hotel Delta ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว HD สวัสดีครับ